สวัสดีครับ พบกับพุทธคุณพระเครื่องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับวันนี้ก็มาพร้อมกับเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ค่ายอดิศร จังหวัดสระบุรีปี 2514 นะครับ ก็จากที่ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับพระเสิร์ชขนนก ของค่ายอดิศรสระบุรีมาแล้วนะครับ ก็มีหลายท่านสอบถามเข้ามาว่ามี เหรียญจากพิธีนี้อีกไหมนะครับ ก็เลย นำเหรียญนี้มาให้ทุกท่านได้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ ก็นี่เป็นเหรียญของ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ซึ่งอยู่ในพิธีเดียวกันกับพระเสิร์ชขนนกนะครับ ก็คือ สร้างที่ค่ายอดิศร สระบุรี 2514 นะครับ โดยพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับ ซึ่งเป็น ประธานในพิธีนะครับ แล้วก็มี พระอาจารย์สวัยสุมโนวัดราชนัดดาเป็นเจ้าพิธี สงฆ์นะครับ ส่วนเนื้อเนี่ยก็ ประกอบไปด้วย ชนวนจากเกจิอาจารย์ดังๆในยุคนั้นเนี่ยหลายท่านมากทีเดียวนะครับ ซึ่งในพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยก็ ปลุกเสกเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2514 นะครับ โดยมีเกจิอาจารย์ดังๆ 100 ท่านนะครับ ซึ่งก็ประกอบไปด้วย หลวงพ่อชา นะครับ วัดหนองป่าพง หลวงปู่ดูลอตุโล หลวงปู่สามอกินจโน หลวงปู่ฝั้นอาจารโรนะครับ หลวงปู่สิม วัดถ้ำผาปล่อง หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ องค์นี้สำคัญมากๆนะครับ หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อกีวัดหูช้าง หลวงปู่ผาง วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ หลวงพ่อน้อยธรรมศาลา หลวงพ่อเต๋สามงาม อาจารย์นำวัดดอนศาลา หลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ หลวงพ่อถิระวัดป่าเรไร หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนี่ยครับ โอ้โหสำคัญมากๆนะครับ แล้วก็หลวงพ่อหอมซากหมาก หลวงพ่อคงวัดวังสรรพรส หลวงพ่อทบชนแดน หลวงพ่อโอดจันเสน หลวงพ่อนายบ้านแจ้งนะครับ หลวงพ่อเอียบ้านด่าน หลวงพ่อพลิ้ง วัดโบสถ์โกงธนู หลวงพ่อเทียมวัดกษัตรา ครูบาวังนะครับ วัดบ้านเด่น แล้วก็หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ องค์นี้นี่ เป็นที่กล่าวขานมากๆนะครับ ว่าตกลงเนี่ยท่าน มาหรือไม่มา เพราะว่ามีบางท่านเห็นว่าอยู่ในพิธีนี้ ส่วน บางท่านก็บอกว่าอยู่ที่ลำปางนะครับ ก็ตกลงนั่นเนี่ยอยู่ที่ไหนกันแน่นะครับ ก็เป็นที่ล่ำลือกันเหมือนกันนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับก็ มาดูเหรียญนี้กันนะครับเนาะว่าลักษณะเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ มีความสวยงามนะครับตรงกับ ค่าย ทหารม้าพอดีนะครับค่ายอดิศรพอดีซึ่งเป็น รูปในรูปนี้ก็จะเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินทรงม้าทรงประทับม้านะครับ ก็ ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น รูปเดียวกับที่เราเห็นในแบงค์20นะครับที่ในอดีตที่เราเคยเห็นกันนะครับที่มีพระเจ้าตากสินยืน ประทับม้าอยู่แล้วก็มี ชูดาบแบบนี้นะครับแล้วก็แต่ว่าในแบงค์เนี่ยมีทหารองครักษ์รายล้อมอยู่นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นภาพตอนที่จำลองตอนที่พระเจ้าตากสินเนี่ย ฝ่าด่านเราเรียกว่าแหกวงล้อมของทัพพม่าเพื่อไปรวบรวมไพร่พลที่เมืองจันทบุรีแล้วกลับเข้ามากู้ กรุงศรีอยุธยาใหม่นั่นเองนะครับ ส่วน ลักษณะของเหรียญนะครับก็จะเป็นวงกลมแบบนี้นะครับเนาะ แล้วก็มีตรงจุดนี้นะครับที่ อยากจะให้ทุกท่านได้ชมกันว่า ถ้าเล่นหาเนี่ยถ้าได้เหรียญแบบนี้เนี่ยก็จะดีมากๆนะครับ ผมขยับนิดนึงจะได้ไฟไม่จะได้ไม่กระพริบนะครับตรงนี้ เขาเรียกว่าสอขีดนะครับ จะมีเส้นขีดอยู่ตรงนี้ใกล้ๆสอเสือแบบนี้นะครับก็ เหรียญแบบนี้นะครับก็จะเป็นตำหนิที่คนเขาก็เล่นหากันในราคาแพงด้วยนะครับ เรียกว่าเหรียญพิมพ์สอขีดนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ประกอบไปด้วย โลโก้นะครับซึ่งเป็น โลโก้ของศูนย์กลางทหารม้าค่ายอดิศรนะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยโล่นะครับอันนี้เป็นโล่นะครับแล้วก็ด้านในโล่เนี่ยก็ประกอบไปด้วย อันนี้เป็นรูปของ เข้าใจว่าน่าจะเป็นตีนตะขาบของรถถังนะครับ ซึ่งทหารม้าเนี่ยครับถ้าพูดจริงๆแล้วเนี่ยก็คือ ใช้รถถังนี่แหละครับเป็นพาหนะสำคัญนะครับ สมัยนี้การที่จะขี่ม้าไปรบก็คงจะไม่ใช่แล้วนะครับก็จะเปลี่ยนจาก ม้ามาเป็นรถถังแทนนะครับ ดังนั้นก็ตรงนี้ก็จะเป็นรูปของตีนตะขาบของรถถังนะครับ แล้วตรงนี้คือ แส้ม้านะครับแส้ม้าก็แน่นอนก็เอาไว้ บังคับม้านั่นเองนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ของทหารม้านะครับ ส่วนอันนี้คือ ช่อมะกอกนะครับช่อมะกอกนี้ก็เป็น สัญลักษณ์ของชัยชนะนะครับเพราะว่าสมัยโบราณเนี่ยผู้ที่ได้รับชัยชนะจากการรบจากการแข่งขันอะไรต่างๆเนี่ยเขาให้ช่อมะกอกเป็น เขาเรียกอะไรเป็นของรางวัลนะครับเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะครับ แล้วก็ด้านล่างมีริบบิ้นนะครับริบบิ้นนี้เขียน ด้วยตัวหนังสือภาษาไทยเรียกว่าเขียนว่ารบจนสุดใจขาดดิ้นนะครับโอ้อ่านอย่างนี้แล้วก็รู้สึกฮึกเหิมนะครับ รบจนสุดใจขาดดิ้นเลยนะคือต่อให้ ตายดิ้นยังไงก็จะขอรบอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นสโลแกน ของสมัยนั้นนะครับปัจจุบันนี้ พอไปดู แล้วเนี่ยจะไม่ใช่คำนี้แล้วนะครับเนาะ จะเปลี่ยนเป็นคำว่า รวดเร็ว รวดเร็วรุนแรงเด็ดขาดแทนนะครับ รวดเร็วรุนแรงเด็ดขาดนะครับลองไปหาข้อมูลดูก็ได้นะครับเนาะไม่แน่ใจว่า ตรงนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าอาจจะเป็น เขาเรียกสโลแกนเก่าสโลแกนเก่านะครับเนาะ ตรงด้านล่างนี้ก็เขียนว่าศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรสระบุรี 16 มกราคม 2514 นะครับอันนี้ก็เป็น พิธีปลุกเสกในวันที่ 16 มกราคม 2514 นี่เองนะครับ ส่วนด้านบนนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างมาดูกันนะครับเนาะ ประกอบไปด้วย คาถานะครับซึ่งเป็นตัวขอมนะครับ ขออนุญาตปรับไฟนิดหนึ่งนะครับ โอเค พอประมาณนะครับเนาะไฟผมมันไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่นะครับ ก็ประกอบไปด้วยตัว นะ โม พุทธายะนะครับโอเค จากตรงนี้ถึงตรงนี้แล้วก็สิ้นสุดที่ดอกจันตรงนี้เนี่ย ก็ประกอบไปด้วยคำว่านะ โมพุทธายะนะครับนะโมพุทธายะก็คืออะไรก็คือ พระเจ้าห้าพระองค์นั่นเองนะครับ พระเจ้าห้าพระองค์ซึ่งพระเจ้าห้าพระองค์ที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นพระพุทธเจ้าที่จะมาตรัสรู้ในกัปของเรานี้นะในกัปนี้นะครับก็คือเรียกว่าภัทรกัปนะครับ ในภัทรกัปของเราเนี่ยจะมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ด้วยกันทั้งหมด5พระองค์นะครับปัจจุบันเนี่ยมีตรัสรู้มาแล้ว3พระองค์นะครับก็คือ กกุสันทะนะครับนะนี่กกุสันทะ โมคือโกนาคมนะนะครับพระพุทธเจ้าโกนาคมนะนะครับ แล้วก็พุทธก็คือพระพุทธเจ้ากัสสปะนะครับ แล้วก็ ทาอันนี้เป็นพระพุทธเจ้าของเราก็คือพระพุทธเจ้าโคตมะนะครับแล้วก็ยะ นี่เป็นพระพุทธเจ้าศรีอริยเมตไตรยะนะครับก็คือพระศรีอานนั่นเองนะครับ โอเคนะโมพุทธายะเสร็จแล้วนะครับต่อไป ก็ขั้นด้วยดอกจันตรงนี้นะครับประกอบไปด้วยตัวอะไรอีกก็จะมีตัว นะ มะ แล้วก็พะทะนะครับ นะมะพะทะคืออะไรเป็นธาตุสี่นะครับเป็นตัวแทนของธาตุสี่ตัวย่อของธาตุสี่นะครับ ธาตุสี่ประกอบไปด้วยอะไร ก็คือดินน้ำลมไฟนั่นเองนะครับแต่นี่เขาเขียนแบบนี้นะครับเขียนนะ นะนี่คือน้ำนะครับ มะนี่คือดินนะครับนะมะ น้ำดิน พะ พะเนี่ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น ไฟนะครับไฟ ดินน้ำไฟแล้วก็ทะนี่คือลมนะครับ ดินน้ำไฟลมนะครับ ดินน้ำไฟลมก็คือทุกๆอย่างประกอบไปด้วยดินน้ำลมไฟนะครับ โลกของเราก็ประกอบไปด้วยดินน้ำลมไฟร่างกายของเราก็ประกอบไปด้วยดินน้ำลมไฟมีบางตำราเนี่ยพูดถึงว่าน้ำพะทะนี่เป็นจุดกำเนิดของจักรวาลด้วยนะครับเป็น จุดกำเนิดของทุกๆสิ่งทุกอย่างนะครับก็คือดินน้ำลมไฟนั่นเองนะครับ ถัดมาเป็นตัวอะไรนะครับ ก็ขั้นด้วยดอกจันตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็มาต่อด้วย ตัวนี้เป็นตัว จะนะครับจะ แล้วก็นี่พระ แล้วก็อันนี้กะ แล้วก็สะนะครับโอเคจะพระกะสะ จะพระกะสะคืออะไรจะพระกะสะเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าหัวใจ ธาตุพระกรณีนะครับเป็นคาถาหัวใจธาตุพระกรณีนะครับ ประกอบไปด้วย4คำนะครับก็คือคำว่าจะ จะเนี่ยเป็นภาษาบาลีผมจำยาวๆไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าความหมายของคำว่าจะเนี่ยก็คือ จงละเว้นความคนชั่วจงละเว้นการคบคนชั่วนะครับ แล้วก็พระเนี่ย ให้คบบัณฑิตนะครับ แล้วก็กะกะเนี่ยก็คือมันทำบุญให้ทาน ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ แล้วก็สะเนี่ยสะนี่ก็คือให้ระลึกถึงความไม่เที่ยงของสังขารอยู่เป็นนิจนะครับ อันนี้ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย พระที่ใช้คาถาบทนี้เยอะๆเนี่ย จะเป็น สายหลวงปู่ผางนะครับหลวงปู่ผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตขอนแก่นนะครับ สายนี้จะใช้กันเยอะนะครับปัจจุบันที่เห็นอยู่ก็จะมี หลวงปู่จือนะครับที่เป็นสายหลวง ปู่จือวัดเขาตาเงาะนะครับที่เป็นสายหลวงปู่ผางเหมือนกันนะครับที่ใช้คาถานี้อยู่นะครับ ส่วน ต่อมานะครับก็ขั้นด้วยดอกจันตรงนี้อีกทีเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นตัวนะอีกทีหนึ่งนะครับ นะเสร็จแล้วก็ต่อด้วยมะ แล้วก็ นะมะอันนี้ตัวอะนะครับแล้วก็ตัวอุครับนะมะอะอุนะครับ มะอะอุเนี่ยหลายท่านคงจะเคยได้ยินนะครับทีนี้เขาเอาตัวมะมารวมด้วยนะครับเดี๋ยวเราแปลความหมายของมะอะอุก่อนนะครับ มะอะอุเนี่ยถ้าท่านที่คุ้นเคยเรื่องคาถาอาคมก็พอจะทราบนะครับว่าเป็น ตัวเริ่มต้น ของคำว่าโอมนั่นเองนะครับ มะอะอุคำว่าโอมนี่มาจากไหนหรือว่าคำมะอะอุมาจากไหนมันเป็น คำย่อของเทพ ในศาสนาฮินดูนะครับ อันนี้เขาเริ่มต้นด้วยมะเนาะมะเนี่ยเป็นพระพรหมนะครับเป็น ตัวย่อของพระพรหมนะครับ อะเนี่ยเป็นพระศิวะนะครับแล้วก็อุนี่คือพระวิษณุหรือว่าพระนารายณ์นั่นเองนะครับแต่จริงๆถ้า ภาษาถ้าเป็นฮินดูจริงๆเนี่ยเขาจะเริ่มต้นด้วย อะ อะอุแล้วก็มะนะครับอะอุมะพอพูดเร็วๆแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นคำว่าโอมนะครับ อา ม อา มเงี้ยครับประมาณนี้อะอุมะก็พอรวมกันแล้วเป็นคำว่าโอมซึ่งคำว่าโอมเนี่ย เป็นคำศักดิ์สิทธิ์นะครับเวลาเราจะขึ้นต้นคาถาอะไรต่างๆเนี่ยเราจะขึ้นต้นด้วยคำว่าโอมใช่ไหมครับอันนี้เป็นคำว่า มะอะอุนะครับแล้วก็นะ ผมเข้าใจว่าน่าจะหมายถึงธาตุน้ำเหมือนกันก็น่าจะเป็นจุดกำเนิดของทุกสรรพสิ่งเหมือนกันนะครับเนาะ เอามารวมด้วยนะครับ โดยสรุปแล้วก็เป็นคาถาที่ เขาเอาไว้กำกับในเหรียญนี้นะครับเพื่อให้ ผู้ที่ทราบหรือผู้ที่จะมาท่องบนสาธยายต่างๆเนี่ยก็จะได้ มีสมาธิด้วยนะครับถ้าท่าน ได้รู้ความหมายแล้วนะครับแล้วก็มีเหรียญนี้อยู่ใน มืออยู่ด้วยแล้วก็หรือว่าแขวนอาราธนาติดตัวไปด้วยเนี่ยถ้าท่องบนตามคาถาตามนี้นะครับก็จะเกิดสมาธินะครับ สมมุติว่า ได้มาปุ๊บเนี่ยก็เรามาท่องดูนะครับ นะโมพุทธายะนะครับ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะพะกะสะ นะมะอะอุนะครับลองท่องบนไปตามนี้นะครับก็จะทำให้เกิดสมาธิแล้วก็ เวลาอาราธนาเหรียญไปด้วยเนี่ยก็จะเกิดความศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเขาเรียกว่าสนเท่ของกุศโลบายของครูบาอาจารย์ก็น่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็พอมีคาถากำกับอย่างนี้ด้วยก็จะเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ของเหรียญเข้าไปด้วยแล้วก็มี การแผ่พลังจิตของพระอาจารย์ดังๆต่างๆหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่ทิมหลวงพ่อพรหมอย่างนี้นะครับแผ่เมตตาเข้ามาในเหรียญนี้ด้วยเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้ทุกท่านปลอดภัยด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็เอาเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินค่ายอดิศรมาฝากประมาณนี้นะครับถ้าท่านชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับแล้วก็ ขออาราธนานะครับอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยแล้วก็ บุญบารมีของสมเด็จพระเจ้าตากสินคุ้มครองให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับแล้วก็ครอบครัวของท่านนะครับให้แคล้วคลาดปลอดภัย ร่ำรวยเฮงๆทุกท่านทุกคน ด้วยเทอญครับขอบคุณครับสวัสดีครับ